หลังผ่าตัดโครงหน้าจะกลับมาดูเป็นปกติได้ภายในกี่วัน โดยปกติแล้วนะคะ การผ่าตัดที่มีการผ่าตัดเข้าไปถึงกระดูกโดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ สาม เดือน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี สาม วันแรกจะเป็นช่วงที่ร่างกายบวมที่สุด เนื่องจากเราเกิดแผล ระบบของเหลวในร่างกายจึงขับของเหลวออกมาเพื่อหล่อเลี้ยงแผล ดังนั้นบริเวณที่ทำการผ่าตัดจะมีการบวมมากกว่าปกติ ตั้งแต่วันที่ สี่ ความบวมนี้จะเริ่มลดลงเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แล้วความบวมระดับกลางที่ยังเหลืออยู่ก็จะเป็นลดลงอย่างเห็นได้ชัดอีกทีหลังจากหนึ่งเดือนเป็นต้นไปที่เหลืออยู่ก็จะเป็นความบวมเล็กๆน้อยๆหรือเป็นความบวมของระบบของเหลวในร่างกายที่ยังคงค้างอยู่ ก็จะถูกขับออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ร่างกายเราถึงจะรัดเข้ามาเป็นรูปหน้าปกติมากขึ้น แต่ในช่วงระยะเวลาหลังจาก หนึ่ง เดือนไปแล้วเนี่ยความบวมไม่ได้ดูผิดปกติจริงๆ ความบวมที่บวมหนักมากที่สุดอยู่ในแค่ช่วง สาม วันแรกเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นก็ทำใจสบายๆแล้วก็ไม่ต้องกังวล เราอาจจะสังเกตเห็นได้แต่คนอื่นอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นได้